ชวนหลีกภัย ลั่นกลองรบ บุกนครศรี ที่บริเวณอนุสรณ์สถาน สิบสี่ ตุลาสี่แยกคอกวัว ซึ่งเป็นสถานที่สำคัญทางประวัติศาสตร์การเมืองไทยแกนนำและสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร สส จากพรรคประชาชน เพื่อไทย ไทยสร้างไทยและคณะก้าวหน้าได้ร่วมกันจัดพิธีรำลึกครบรอบ สิบห้า ปีเหตุการณ์สลายการชุมนุมกลุ่มคนเสื้อแดงเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่สร้างความสูญเสียและบาดแผลให้กับสังคมไทย โดยในพิธีรำลึกได้มีการวางพวงมาลาเพื่อเป็นการไว้อาลัยแก่ผู้เสียชีวิตจากเหตุการณ์ดังกล่าว และมีการกล่าวคำไว้อาลัยเพื่อรำลึกถึงความกล้าหาญและการต่อสู้เพื่อประชาธิปไตย นายวิโรจน์ ลักขณาอดิศรรองหัวหน้าพรรคประชาชนได้กล่าวถึงความสำคัญของการทวงคืนความยุติธรรมให้กับผู้เสียชีวิตและผู้ได้รับผลกระทบจากเหตุการณ์สลายการชุมนุมและย้ำถึงความจำเป็นในการปฏิรูประบบยุติธรรมเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้ซ้ำอีกในอนาคตโดยเฉพาะประเด็นเรื่องสองมาตรฐานในกระบวนการยุติธรรมซึ่งเป็นปัญหาที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์มาอย่างยาวนาน นายวิโรจน์ยังได้กล่าวถึงความจำเป็นในการปฏิรูปกองทัพและแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับศาลทหารโดยเน้นย้ำว่าทหารที่กระทำความผิดควรต้องขึ้นศาลยุติธรรมเช่นเดียวกับประชาชนทั่วไปและไม่ควรมีข้อยกเว้นหรือสิทธิพิเศษใดๆเพื่อให้เกิดความเสมอภาคและความเท่าเทียมในกระบวนการยุติธรรม นอกจากนี้นายทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรีซึ่งเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในประวัติศาสตร์การเมืองไทยก็ได้แสดงออกถึงการรำลึกถึงเหตุการณ์ดังกล่าวโดยการส่งพวงหรีดดอกกุหลาบสีแดงซึ่งเป็นสัญลักษณ์ที่เกี่ยวข้องกับการเคลื่อนไหวของกลุ่มคนเสื้อแดงมาร่วมไว้อาลัยในงานดังกล่าว โดยมีสสจากพรรคเพื่อไทยเช่นนางสาวขัตติยาสวัสดิผลและนายชนินทร์รุ่งธนเกียรติรวมถึงนายณัฐวุฒิใสเกื้ออดีตแกนนำนปชและนายจักรภพเพ็ญแขซึ่งเป็นบุคคลที่มีบทบาทสำคัญในการเคลื่อนไหวทางการเมืองในอดีตเข้าร่วมงานด้วยเช่นกันซึ่งเป็นการแสดงออกถึงการรำลึกถึงเหตุการณ์ในอดีตและการสานต่อเจตนารมณ์ในการเรียกร้องความเป็นธรรม